สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉัน นางสาวสายลุงละกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก การตรวจสุขภาพเด็กปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันอังคารที่ สิบสี่ ถึงวันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับความอนุเคราะห์จากพยาบาลและเจ้าหน้าที่ สถานีกาชาดที่ ห้า สว่างคณิวาสสภากาชาดไทย มาให้บริการตรวจสุขภาพเด็กปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประเมินการเจริญเติบโต ประเมินพัฒนาการตลอดจนการตรวจสุขภาพในช่องปากให้แก่เด็กปฐมวัย มีเด็กได้รับการตรวจสุขภาพแล้วทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ สำหรับเด็กที่ยังไม่ได้รับการตรวจสุขภาพนั้น เจ้าหน้าที่จะมาดำเนินการให้ในภายหลัง กิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมการนิเทศภายใน ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสี่ สิงหาคม ถึงวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดดำเนินการนิเทศครูพี่เลี้ยง แบบกัลยาณมิตร ในศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนการสอนของฝ่ายวิชาการ มีเป้าหมายให้ครูพี่เลี้ยง มีความรู้ ความเข้าใจ ในทักษะ เทคนิค และวิธีการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมาย ตามหลักสูตรต่างๆ รวมถึงการให้คำแนะนำแก่ครูพี่เลี้ยง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาคุณภาพของเด็ก ให้มีศักยภาพอันพึงประสงค์ในทุกๆด้าน และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ